เอาล่ะทุกคนกับสวัสดีทุกคนด้วยครับวันนี้พบกับ One Punch Man World ครับสำหรับคอนเทนต์วันนี้ครับผมจะพาเพื่อนเนี่ยไปดูในส่วนของการหาเครดิตครับสำหรับเพื่อนๆเนี่ยหลายๆคนนะครับบอกเลยครับว่าเครดิตเนี่ยคือมันหายากเกินเพราะว่าในเครดิตแต่ละอันนะครับเราต้องเอามาอัพเวลตัวละครนะครับซึ่งมันใช้เยอะมากพอเราเลเวลสูงๆเนี่ยเราต้องการเยอะมากพอสมควรครับเอาล่ะวิธีนะครับในการที่เราจะไปหาเครดิตเนี่ยวันนี้ผมรวบรวมข้อมูลมาให้กับเพื่อนๆนะครับทั้งหมดเลยใครที่ดูคลิปนี้แล้วก็จะหาเครดิตได้เยอะมากขึ้นนั่นเองครับอย่าลืมครับใครชอบหรือไงกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจในการทำคลิปด้วยนะครับใครที่กำลังมองหาร้านเติมเกมรับเติมเกมในราคาที่ถูกครับกับร้าน ACK Game Top Up นั่นเองครับเป็นร้านรับเติมเกมแพ็กมากมายครับไม่ว่าจะเป็นเกมเก่าและเกมใหม่ล่าสุดครับมีแพ็กเติมเกมให้กับเพื่อนๆในราคาที่ถูกรับประกันถูกกว่าที่เราจะไปเติมเองครับสะดวกปลอดภัยเติมไว 100% ครับกับร้านที่จดทะเบียนถูกต้องตามกฎหมายปลอดภัยแน่นอนอย่าลืมครับใครสนใจคลิกที่ลิงก์ใต้คลิปของผมครับและอย่าลืมเช็คเครดิตเพจครับที่ลิงก์ใต้คลิปเหมือนกันถ้าเพื่อนๆเติมแล้วอย่าลืมให้เครดิตช่อง BL Gamer ด้วยครับเพื่อนๆอาจจะได้ความรวดเร็วและบริการรับเติมที่ราคาถูกกว่าที่เราจะไปเติมเองเรื่องแรกครับผมจะพาเพื่อนเนี่ยไปดูนะครับในแต่ละเมืองเนี่ยมันก็จะมี NPC นะครับที่มีชื่อว่าบริษัททัวร์นะครับหรือร้านเก็บสะสมสมมติว่านะครับเราจะไปร้านสะสมไปหา NPC เนี่ยถ้าสมมติว่าผมจะไปที่เมือง A นะครับเมือง A เนี่ยเพื่อนๆก็จะเห็นอยู่แล้วนะครับเรามาที่เขตเมืองเนาะและให้เรานะครับเดินหา NPC นะครับที่มีชื่อว่าบริษัททัวร์นะแล้วก็เป็นพนักงานบริษัททัวร์นะครับและเป็นศูนย์แลกเปลี่ยนตรงนี้นะเขาก็จะมีให้เราแลกนะครับในส่วนของ แลกภาพทิวทัศน์นะถ้าสมมุติว่าเราทำ quest สำหรับภาพทิวทัศน์เสร็จนะครับเราก็กดแลกอย่างนี้ขึ้นมาก็ได้นะครับนี่มันก็จะเป็นแบบว่าใช้ภาพทิวทัศน์นะครับแลกนะสำหรับ1ภาพเนี่ยแลกได้นะครับ 1,000 เครดิตถ้าสมมุติว่าเรามีหลายภาพอยู่แล้วถ้าเราทำ quest เสร็จนะครับผมเราก็สามารถมาแลกได้นะก็จะเป็นบัตร EXP นะครับ 3x5 อย่างนี้นะทุกคนก็สามารถมาซื้อได้นะครับตรงนี้นะแต่เราต้องมีภาพทิวทัศน์นะครับแต่อย่าลืมว่าเราต้องทำ quest เสร็จก่อนนะแล้วเราจะเหลือภาพทิวทัศน์ของเรานะครับที่มันจะมีอยู่ในกระเป๋าของเรานะครับให้เราสังเกตดีๆด้วยว่าของที่เราทำ quest มาเนี่ยซึ่งมันเป็นของสะสมอยู่แล้วนะครับมันก็จะรวบรวมกันอยู่ตรงนี้เห็นไหมเหรียญนะครับมันก็จะอยู่ตรงนี้แต่แนะนำว่าให้เราทำเสร็จก่อนเอาละครับต่อมาเนี่ยก็จะเป็นในส่วนของร้านค้าแลกเปลี่ยนนั่นเองครับให้เรากดที่รูปตะกร้านะครับจากนั้นเนี่ยให้เราเลือกมาที่ร้านแลกโทเค็นนะครับซึ่งโทเค็นต่างๆเนี่ยก็จะมีให้กับเรานะครับอย่างเช่นถ้าสมมุติว่าเราได้ในส่วนของตัวซ้ำสำหรับ Impression Arm นะครับถ้าเราได้ซ้ำเนี่ยเขาก็จะเก็บสะสมตรงนี้ให้กับเรานะครับเราเนี่ยสามารถมาแลกได้แต่ว่า ถ้าเป็นสายฟรีผมไม่แนะนำนะครับมันค่อนข้างไม่คุ้มนะถ้าเราจะแลกนะครับสำหรับกล่องแบงค์เนาะมันก็จะเป็นแบบนี้นะครับก็จะใช้10ชิปนะครับเท่ากับ 10,000 ข่าวนะครับก็จะใช้อยู่ที่ประมาณ 10,000 เครดิตนั่นเองครับที่เราจะได้รับมาส่วนของ EP ก็เหมือนกันครับ EP เนี่ยก็จะใช้น้อยนะครับก็จะใช้อยู่ประมาณ2ชิปนั่นเองครับแต่เราเนี่ยมันค่อนข้างที่จะไม่คุ้มนะครับแต่ถ้าใครที่เป็นคนชอบเปิดกาชาแล้วแบบได้ Impression Arm นะครับซ้ำอย่างนี้เราค่อยเอามาแลกก็ได้แต่ว่าปัญหาก็คือผมแนะนำว่าให้เราไปแลกตัวละครของเราก่อนนะครับนี่มันจะคุ้มกว่านะตัวละครที่เราใช้นะครับถ้าเราเอามาแลกเนี่ยมันจะคุ้มกว่าแล้วก็ถ้าเป็นชิปสีรุ้งก็เหมือนกันนะครับสีรุ้งเนี่ยผมว่าเก็บสะสมเอาตัวนี้ดีกว่านะครับเอาตัวที่เราใช้งานดีกว่าพวก SSR นะครับสำหรับ Impression Arm นะมันค่อนข้างมีประโยชน์กว่านะครับการที่เราจะเอามาแลกตรงนี้เนี่ยผมว่ามันค่อนข้างไม่คุ้มนะตัวหนึ่งนะครับนี่ก็จะเป็นเหรียญถ้าเราสุ่มตัวละครบ่อยๆนะครับของซับเนี่ยมันก็จะเก็บสะสมเป็นเหรียญโทเค็นตรงนี้นะครับแล้วก็เอาเหรียญโทเค็นตรงนี้เนี่ยมาแลกตรงนี้ได้นะครับกล่องแบงค์20 กล่องนะครับได้ 10,000 ผมว่าเอาโทเค็นเนี่ยสามารถแลกได้นะครับเพราะว่าแต่ละอันเนี่ยมันเป็นรายเดือนนะครับรายเดือนนะก็คือ1เดือนเนี่ยเราสามารถแลกได้ตามจำนวนเลยนะครับแต่ถ้าเราจะแลกแบงค์นะครับเราก็จะใช้อย่างนี้แต่ถ้าใครอยากจะแลกตั๋วกาชาก็ใช้40นะครับผมว่าถ้าจะเอาแลกจริงๆเนี่ยผมว่าแลก EP ดีกว่านะครับผมมีประมาณ50นะผมแลกได้ 20,000นะครับนี่ประมาณนี้จะได้มา2กล่องนะครับอันนี้ผมว่ามองว่าน่าจะคุ้มกว่านะ Impression Arm เนี่ยผมว่าเอาไปแลก Impression Arm ดีกว่านะครับไม่ควรที่จะเอาชิปไปแลกเงินเนาะถ้าสมมติว่าเราซื้อมามันก็จะเป็นกล่องแบบประมาณนี้นะครับเราก็เปิดออกมามันก็จะเป็น 20,000 นี่ 20,000 เครดิตนะครับนี่นะเราจะไปหาจากที่ไหนได้บ้างสิ่งที่สำคัญจริงๆนะครับที่ทุกวันเราต้องทำเนาะก็คือการส่งประจำการนั่นเองครับซึ่งการส่งประจำการเนี่ยก็แนะนำว่าให้เรานะครับส่งประจำการใครมีฮีโร่เยอะเนี่ยผมมองว่าน่าจะได้ตัวนี้เยอะนะครับสำหรับในการหมุนเวียนนะเขาก็บอกว่าเครดิตที่จะได้นะครับ131 อันต่อ30นาทีคือผมใช้2ตัวหมดนะครับในการประจำการนะแล้วก็ถ้าใครนะครับอยากจะประจำการเมืองต่อไปเนี่ยก็ต้องรีบไปผ่าน quest นะครับอย่างสำหรับชานเมืองเนาะชานเมืองเนี่ยไปทำ quest ให้เรียบร้อยนะครับเราก็จะได้ส่งประจำการมานะครับอย่างเช่นผมจะใส่ประมาณ3ตัวนะครับอย่างเช่นฮีโร่มันว่างนะผมก็ใส่3ตัวอย่างนี้เห็นไหม เครดิตมันก็จะเพิ่มขึ้นนะครับก็จะเป็น197อันต่อ30นาทีเห็นไหมครับอันแรกเนี่ยเขาก็จะให้เราเลือกนะครับว่าเราจะเลือกอะไรให้แนะนำนะครับให้เลือกเป็นเครดิตถ้าใครอยากจะหาเครดิตครับผมเชื่อว่าเครดิตทุกคนเนี่ยขาดแคลนมืออยู่แล้วนะครับเราก็ไปแลกนะครับอย่างเช่นอย่างนี้นะผมเนี่ยคือตัวละครมันเหลือนะครับผมก็ใส่ให้มันเยอะๆหน่อยนะ มันจะได้แบบว่า สำหรับเครดิตนะครับได้ค่อนข้างเยอะตัวไหนที่ผมไม่ได้ใช้เนี่ยผมก็จะใส่ไปแบบนี้นะครับก็พยายามสุ่มตัวให้ได้เยอะนะครับตรงนี้เนี่ยจะได้ในส่วนของเครดิตได้เยอะมากพอสมควรนะครับทุกคนและอีกส่วนหนึ่งครับที่หลักๆสำคัญเลยเนี่ยมันก็คือ quest คำขอนั่นแหละครับก็คือให้เราเนี่ยมาที่คำขอนะครับซึ่งคำขอเนี่ยมันก็จะมีวิธีดูอยู่นะครับว่าเราจะฟาร์มยังไงให้มันได้เยอะนะครับก็แนะนำว่าให้เราดูจริงๆนะครับหลักๆเลยก็คือเขาเนี่ยจะให้เรานะครับไต่ rank ให้สูงที่สุดครับยิ่งเราทำ rank ของเราเนี่ยผ่านบอสนะครับแล้วก็ยิ่งสูงเท่าไหร่นะครับยิ่งดีนะเพราะว่า การที่เรา rank สูงเนี่ยเวลาเราฟาร์มเครดิตเนี่ยคือบอสนะครับที่มันจะปล่อยออกมาให้กับเราเนี่ยมันก็จะมี rank สูงที่ค่อนข้างเยอะนะครับแล้วก็จะมีในส่วนของเครดิตเนี่ยที่เป็นคูณ2เนี่ยได้เยอะแล้วก็มีคูณ5เข้ามาด้วยนะครับก็แนะนำว่าให้เพื่อนเนี่ยไปฟาร์มตรงนี้นะครับเก็บทรัพยากร Intel ดีๆนะครับเวลาเราเก็บตรงนี้เนาะเราลงมาเนี่ยเราก็มาฟาร์มในส่วนของเครดิตตรงนี้ได้นะครับเวลาเราดูเนาะก็อย่างที่ผมกล่าวไปนะครับก็แนะนำว่าให้เราเนี่ยพยายามที่จะไต่ rank ทีมของตัวเองเนี่ยให้สูงที่สุดนะครับก็ถ้าใครยิ่งไต่สูงเนี่ยก็จะหาในส่วนของชิปตรงนี้เนี่ยได้เยอะมากขึ้นนะครับในส่วนของเครดิตเนาะและอีกส่วนหนึ่งครับก็คือคำขอทีมครับคำขอทีมเนี่ยให้เพื่อนๆนะครับสังเกตอันดับแรกเลยให้เพื่อนสังเกตตรง rank นะครับเห็นไหมคนที่เขานะครับสร้างปาร์ตี้ออกมาเนี่ยมันก็จะมี rank อยู่นะครับคือถ้าเป็นแบบนี้เนี่ยถ้าสมมติว่าเราจะหานะครับที่มันเป็นเครดิตนะที่เขาฟาร์มเครดิตกันนะครับอย่างเช่นตัวนี้นะเครดิตคูณ5นะครับ rank 7เนี่ยเพื่อนๆสามารถเลือกได้นะแต่ตรงนี้นะครับเพื่อนๆก็จะเห็นนะครับคูณ5ก็จริงนะครับแต่ว่า rank เนี่ยเป็น rank 6นะ ผมก็เลยแนะนำว่าถ้าเพื่อนๆนะครับจะฟาร์มเครดิตจริงๆเนี่ยให้เลือกเป็น rank ที่สูงที่สุดที่เรามีอยู่นะครับถ้าผม rank 8นะครับมันก็จะกลายเป็น rank 8นะที่คนที่สร้างทีมอยู่นะครับผมนี่เราก็ฟาร์มตรงนี้เข้าทีมกับคนนี้ได้นะครับเห็นไหมอันนี้ก็จะเป็นแบบวิธีดูนะครับแล้วก็ฟาร์มเครดิตได้ค่อนข้างเยอะนะแบบนี้นะครับและอีกส่วนหนึ่งที่เราจะหาได้จริงๆอ่ะมันก็คือ quest ประจำวันนะครับสำหรับ quest ประจำวันเนี่ยมันได้วันละ 4,000 เลยนะครับทุกคนแล้วก็ rank ทีมด้วยนะ200 แล้วก็ในส่วนของ quest รองเนี่ยซึ่งสำหรับ quest รองเนี่ยมันจะได้ไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่นะครับอันนี้ผมก็ไม่อยากจะแนะนำเท่าไหร่เนาะสำหรับในส่วนของ quest รองนะครับแต่แนะนำว่า quest ประจำวันเนี่ยยังไงก็ต้องทำอยู่แล้วนะครับผมและเครดิตที่ได้เยอะจริงๆเนี่ยก็คือภารกิจ7วันนะครับเพื่อนๆเนี่ยอย่าลืมนะไปทำภารกิจ7วันด้วยนะครับอันนี้ได้เยอะจริงๆสำหรับภารกิจ7วันซึ่งผมเนี่ยผมขอเวลาว่างก่อนนะครับถ้าผมเวลาว่างได้แล้วผมก็จะทำนะครับในส่วนของ7วันเนาะตอนนี้ช่วงนี้โอ้โหงานเข้าเยอะนะครับก็ขอโทษเพื่อนๆด้วยเหมือนกันนะแล้วก็อีกส่วนหนึ่งนะครับก็อย่าลืมมารับจดหมายจากฮีโร่ด้วยนะครับคือจดหมายตรงนี้เนี่ยมันมีทุกวันนะครับแต่ว่าจดหมายตรงนี้เนี่ยเขาจะสุ่มให้กับเรานะครับว่าเราจะได้อะไรนะบางครั้งเนี่ยก็ได้ EXP นะครับทุกคนบางครั้งก็ได้เครดิตด้วยเหมือนกันนะเราก็รับไปอย่างนี้เห็นไหมนี่ก็เครดิตนะครับได้ตั้ง 3,000 เลยนะก็ถือว่าเยอะเหมือนกันนะครับในตรงนี้เนาะก็อย่าลืมนะครับ1วันเนี่ยเราก็ต้องมาเช็คจดหมายด้วยอุ้ยนี่ได้กาชานะครับสำหรับเจดอนอย่างเช่นนะครับถ้าผมได้เครดิตอย่างนี้มานี่สำหรับเจ้าตัวพรีเซนเตอร์ของผมนะครับก็มันยังไม่อัพ rank เลยนะนี่ก็ได้เครดิตมาก็เป็นตัวที่มีประโยชน์นะครับในการเห็นไหมผมก็อัพ rank ขึ้นแล้วเรียบร้อยนะครับ ตัวมันก็จะเก่งขึ้นนะครับทุกคนแล้วเราก็สามารถอัพเลเวลให้กับตัวละครได้นะ นี่ CP ของตัวละครมันก็จะเพิ่มขึ้นมากพอสมควรนะครับเห็นไหมตรงนี้ก็ได้ตั้ง 4,000 นะครับสำหรับ Prisoner นะที่ทำการเลื่อนขั้นเมื่อกี้นะครับเขาก็ส่งจดหมายให้กับเราเราก็ได้เครดิตคืนด้วยนะครับ 4,000 เนาะ ก็เก็บสะสมไปได้นะครับ1วันเนี่ยถือว่า ถ้าเราทำจริงๆนะครับก็ถือว่าฟาร์มได้เยอะมากพอสมควรนะซึ่งสำหรับข้อมูลนะครับที่ผมนำมาฝากให้กับเพื่อนๆเนี่ยมันเป็นข้อมูลบางส่วนนะครับอาจจะตกบกพร่องนะครับในหลายข้อมูลเพื่อนๆเนี่ยสามารถคอมเมนต์ได้นะครับว่ามีข้อมูลไหนที่ผมตกหล่นนะครับเพราะว่าจะทำให้ข้อมูลเนี่ยมันกระชับมากขึ้นและทำให้เพื่อนๆเนี่ยเป็นประโยชน์ต่อเพื่อนๆหลายๆคนนะครับที่กำลังหาเครดิตอยู่นะทุกคนโอเคก็ขอฝากไว้แค่นี้ครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจในการทำคลิปด้วยนะครับสำหรับ One Punch Man World ครับ